โอ้ยเพื่อนๆเมื่อกี้ยายก็พูดอยู่คนเดียวเนาะ เครื่องไอ้กล้องค้าง นี่ยายยำไอ้นี่นะเพื่อนๆยำปลาทู ก็เอาน้ำปลามะนาวผงชูรสลงไปคนให้เข้ากันนะ แล้วก็เอาหอมซอยพริกขี้หนู แล้วก็แตงกวาใส่ลงไป แล้วก็ใส่ ปลาทูลงไปเพื่อนๆ โอ้ยกล้องค้างก็ปล่อยให้ย่าพูดยายพูดอยู่คนเดียว เวรกรรม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะเพื่อนๆยายจะกินกับ ก้างต้องเอาออกให้หมด ยายจะกินกับข้าวเหนียวเพื่อนๆวันนี้ยายนึ่งข้าวเหนียว พอคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จ ชิมรสชาติตามใจชอบนะเพื่อนๆยายก็ใส่ ต้นหอมผักชี อุ้ยกล้องค้างตั้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยเวรกรรม พูดไปตั้งเยอะนะแต่กล้องไม่ทำงาน พูดไปตั้งมากมายกล้องไม่ทำงาน ก็เสร็จแล้วยำปลาทูง่ายๆนะเพื่อนๆเอาปลาทูไปทอดก่อนนะทอดให้กรอบหอมเลย แล้วเราก็เอามาแกะ แต่เมนูนี้ก็ไม่ยากหรอกเพื่อนๆยายคิดว่าเพื่อนๆก็เคยทำกันแล้วแหละ น่ากินนะเพื่อนๆนะ ยายไม่ใส่น้ำตาลนะใครชอบก็ใส่ไปเพราะว่าเมนู ถ้าเกี่ยวกับ ปลาเนี่ยส่วนมากยายจะไม่ใส่น้ำตาล เพราะมันจะทำให้คาวในความรู้สึกของยายนะ แต่ถ้าใครชอบก็ตามนั้นเลยเพราะว่าทำอาหารไม่มีกฎตายตัวนะเพื่อนๆพริกแท้พริกแพงได้ตามเราอ่ะตามเรากินจริงอ่ะ พริกแพงตามเรากินจริงและเราชอบนะ ถ้าทำไปแล้วตามสูตรเป๊ะแต่เราไม่ชอบมันก็ไม่มีใครกินนะเพราะฉะนั้นทำแล้วตามเราชอบอ่ะเพื่อนๆ กินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวนะเพื่อนๆ อร่อยเวอร์วัง หมด นี่ ข้าวเหนียวอุ่นๆ ไม่ต้องอะไรบ้างเนาะชีวิตบ้านๆ แล้วก็มีน่องไก่ทอดนะเพื่อนๆน่องไก่ทอด มากินข้าวกับยายดีกว่า หิวแล้วเพื่อนๆมากินข้าวกันดีกว่า กินข้าว นั่งหน้าทีวีแล้วก็ดูหนังตอนเช้าไปด้วยนะ อร่อยละสิมากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน